แม้พ่อมียศจากโท สองบังไม่ใหญ่ไม่โต เจ้าไม่ต้องกลัวหน่อยนะ พ่อจะส่งเสีย ให้เจ้าได้รับการศึกษา ต่อไปในภายภาคหน้าเจ้าจะได้มีวิชาติดตัว สิ้นชาติขาดกรรม ตั้งแต่วันนี้เถิดนา นางหญิงใจสะอาดชั่วช้า
แม่ครูสวัสดีครับสวัสดีคร
ยังนางโนัรา
บ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่เคยนึกอิ่ม ชอบชิมรสน้ำเมา ลูกรักหัว น้ำใจแสนทั่วหัวเดียวไม่ พอ ขอบคุณครับแล้วก็ไปพบกับนักร้องหญิงรับเชิญนะครับ เปลี่ยนบริการมาครับ ขอส่งต่อนะครับให้นักร้องหญิง
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดชุมชนครับกาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยครับหรือคลองถมแยกศรีบุญเรืองอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเราครับ วันนี้ครับเป็น แหมวันหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นวันที่2ที่เรามาทำกิจกรรมลานดนตรีG-Folk Musicsports กันที่นี่ครับหลังจากที่ เสาร์ก่อนหน้านั้นนะเราได้มาเล่นเป็น folk song นะฮะเป็น folk song วันนี้เขาจะมาในรูปแบบของคีย์บอร์ดหรืออิเล็กโทนนะฮะวันนี้เราได้วงดนตรีวงน้องใหม่รวมตัวกันได้3วันนะฮะนั่นก็คือวงเล็กโทนครับเป็นตั้งชื่อว่าวงเล็กโทนมาบรรเลงให้ความสุขสนุกสนานกับอัน พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่มาเดินกาดนะฮะ
ให้การแม่ครูถามข้อมูล เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้
นี่ครับ วันนี้เขาได้แม่ครูหมอ แม่ครูธนพรมาช่วยเป็นนักร้องต้อยนะฮะ
ชมรมจิตอาสาครับของคนที่แบบ ใจรัก
แม่สุกเลยก่ะตำบลแม่สุกเลยก่ะ
นะครับ
เป็นของตำบลแม่สุกหรือของที่ไหน
สีถ้อยครับผม
เอ้าสีถ้อย
ครับผม นี่ครับหัวเรือใหญ่นี่หัวเรือใหญ่ครับ
นึกว่ามาจัด นึกว่ามาจัดแหกสุก
นี่หัวเรือใหญ่ครับ
มาจ่ายแม่ครู
อ๋อของเฮานี่เป็นสีถ้อยเลยแหละ
อันนี้เป็นเวทีของสีถ้อยเขาเลย
อันเฮากับจอยกันได้อันถ้าจะอี้เฮาจอยกันได้ตลอด
ครับ อันนี้เป็น การนำวิถีของดีตำบลสีถ้อย
นะครับ
นี่
มาโดยจิตอาสาครับใครมี ลำโพงใครมีคีย์บอร์ดใครมีไมค์ก็คือแบบเอามาร่วมกัน
เดี๋ยวแม่ครูเอาปากกากัน เดี๋ยวจะเอาข้อมูลและประชาสัมพันธ์เวลาลงเฟซเนี่ย
ครับ
มันต้องชัดเจนไง
ครับผม
ครับนี่เป็น
วงปุ้นกับห้องไว้เนอะ <laughs> ของเฟซ
มีการของผมนี่มีสองวง แต่มีของเทศบาลตำบลแม่ใจ
คุณน่ะช่วยไปตลอด
เทศบาลตำบลแม่ใจเปิดเล่นเปิดหมวกอยู่ตรงหน้ากาดครับแล้วก็ของ สีถ้อยเฮาจะอยู่ด้านกลางๆแต่จะเป็นซอยของอัน กาดนำวิถีครับซึ่งวันนี้ครับแม่ครูเป็นหันประชาสัมพันธ์ลงในเฟซอยากจะมาช่วยล่องเรียกแขกนะฮะเขาก็ยินดีมากเลยครับโอ้โหปลื้มอกปลื้มใจมากที่แม่ครูมาช่วยงานนะแต่แม่ครูยังไม่มีข้อมูลเลยนะฮะว่าเป็นเวทีอย่างจะได้แค่เห็นว่า G-Folk กำลัง จัดกิจกรรมรวมตัวนักดนตรีนี่ฮะหมวดพงษ์เนี่ยแล้วก็
นักร้อง
เสียงเพราะไม่เพราะไม่เกี่ยวครับ
พี่หมอสุรพลเปิ่นเล่นคีย์บอร์ดจ้างเปิ่นก็อยากจะมาม่วนตัวเขาก็เลยมารวมตัวกันนะฮะ
แล้วก็เลยชอบ
ก็เลยประกาศลงเฟซแม่ครูก็สนใจมาแจมตัวเพราะฉะนั้นวันนี้สดๆครับบ่มีการเตรียมสคริปต์อะไรอย่างกันสักอย่างนะบอกไล่ชื่อเพลงอยากห้องมากขึ้นได้เลยนะฮะ
ด้วยความชอบ
แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเขาจะพัฒนา
พี่สวัสดีเจ้ามาเชียร์เนอะเดี๋ยวผมจะล่องเพลงให้ตัว
กิจกรรมของลานดนตรีตัดนี้นะผมขอเรียกว่าเป็นลานดนตรี
ช่วยรอ
G-Folk Musicsports กันแล้วกันนะฮะเพราะว่ากลุ่มที่เรารวมตัวกันนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสมาชิกของ
อันนี้นอกจาก
G-Folk ตัวนะฮะและใครสนใจอยากจะมาร่วมสนุกกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเล่นการร้องมีวงดนตรีอยู่แล้วก็
ถ้อย
ถ้าสนใจจะมาแสดงในเวทีแห่งนี้ก็
ครูแม่ครูเป็นจิตอาสา
ติดต่อได้ครับเดี๋ยว G-Folk จะช่วยอันจัดสคริปต์ประสานงานให้ครับผม
จังหวัด
ได้ทุกแนวนะครับผม
นำทีมโดย
ครูชัยจีโฟกครับผม หัวเรือใหญ่ตัวตั้งตัวตี
<laughs> ให้ข้อมูลไปเลยนะครับเนี่ย
แล้วอันนี้อิเล็กโทนเนาะ
ครับตอนนี้เราฟังเพลงไปก่อนระหว่างนี้ครับ
อิเล็กโทนนี่ใคร อิเล็กโทนคือใครจ๊ะ
อิเล็กโทนนะ
วงนี้ชื่อวงเล็กโทน
ไม่ใช่ไอ้นักดนตรี
ฮะ อ๋อคุณหมอสุรพลครับ
ชื่อว่า อันนี้สมาชิกใหม่นะฮะ
จากเทศบาลตำบลสีถ้อยครับ
นี่เป็นสมาชิกใหม่เพิ่ง
ที่แต่งเพลงให้ปีน้อยร้องนั่นจะก็
เปิ้นแต่งเพลงอย่างก็ของปีหมอนี่แพะ
ที่ให้ปีน้อยร้องนั่นจะก็ แม่นละ
มาเปิ้นแต่งเพลง
พลหรือพง
ครับ
พงศักดิ์พลเนาะ
คุณหมอ
พลสุรพล
พล สุรพล
สุรพลนามสกุล
แต่นามสกุลนี่ผมจำมาได้นะครับ
คุณหมอสุรพลจากเทศบาลตำบลสีถ้อย
ครับ
แล้วผมเหรอ
ครับ
ผมพงศักดิ์ครับผม
คุณหมอสุรพลมืออิเล็กโท
พงศักดิ์ผมพงศักดิ์
น แต่สอง
ร้องนำร้องนำ ร้องนำครับ
จากเทศบาลเหมือนกันเนาะ
ครับผม
อันนี้จาก G-Folk เลยครับผม
จากทีมงาน G-Folk Music Sport ครับ
ทีมงาน G-Folk เลยครับ
แล้วว่าก็ไปดูเด็กเล่นบอลครับไปซ้อมบอลมีสองบทบาทครับ
อยู่แต่อยู่เบื้องหลังผม
หลังจากดนตรีก็ไปฟุตบอล
You move you move เนี่ย
<laughs>
ตาม you move
เชิญครับนั่ง
รอสักครู่สักครู่เดี๋ยว
น้องหมอน้อง
หมดช่อง
น้องหมอ น้องหมอห้องก็ ห้องอยู่ครูชัย ครูชัยจ้าง 2 บาท
เอาอะไรครับเอาเลย
จ้าง2 บาท
ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลย
<laughs> มาได้จ้างแม่ครูบนมาช่วย
กำลังสัมภาษณ์
เอาแม่ครูมาเลย
แม่ครูห้องเรียกแขกหน่อยครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสดๆของกิจกรรมของเรานะฮะ ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเป็นเวทีที่เขาจะพยายามสร้างสีสันให้กับอันนี้ฮะ ปอก้าแม่ก้าที่เอาผัก ปลอดสารที่ปลูกจากสวนจากบ้านมาขายนะฮะ นี่ ครับ มิสเตอร์เอกริลนะแฟนคุณหมอกลับมาให้กำลังใจนะครับโอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดู คุณครูหมอร้องเพลงในคลิปหน้านะเดี๋ยวผมขอพักคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวดู แม่ครูสักเล็กน้อยในคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าครับผม